สวัสดีครับ วันนี้พี่หมื่นจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับเฟืองท้ายหอนนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเฟืองท้ายหอนนะครับ แล้วไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับเริ่มต้นไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากการเปลี่ยนอะไรนะครับ พี่หมื่นแนะนำเลยว่า ถ้าเราเฟืองท้ายหอนนะครับ เริ่มต้นจากการเปลี่ยน แกนคลัตช์ตัวนี้ก่อนเลย นะฮะ เพราะว่าแกนคลัตช์ตัวนี้ทำหน้าที่หนักกว่าเขาเพื่อนเลยนะครับผม เปลี่ยนคลัตช์แกนคลัตช์ตัวนี้ก่อน แกนคลัตช์ตัวนี้นะครับ มีเกรดโรงงานนะครับถุงสีส้มอย่างนี้นะฮะ ชิ้นหนึ่ง380 บาทครับ ถ้าเป็นเกรดออก แท้ศูนย์เลยนะฮะ แกนก็จะอยู่ที่ 1,400 กว่าบาทนะครับ ก็พี่หมื่นเองก็มีการได้เปลี่ยนแกนเกรด แท้ศูนย์มาแล้ว ลองดู แกนโรงงานก็เปลี่ยนมาแล้ว ก็ต้องบอกว่าเงียบทั้งคู่อะฮะ ก็ดีขึ้นทั้งคู่เลย ต้องใช้คำว่าหายไปเลยดีกว่าเรื่องหอนนะครับ แต่ชั่วโมงนี้ผมแนะนำว่าถ้าเฟืองท้ายเราหอนทำไงดีพี่นะฮะ เป็นปัญหายอดนิยมเปลี่ยนแกนคลัตช์ นะครับ และเปลี่ยนแกนคลัตช์เกรดโรงงาน 380 บาทก็ใช้ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนลูกปืนอีกตัวหนึ่งฮะ ตัว100 กว่าบาทที่อยู่กับแกนคลัตช์ ถ้าลูกปืนตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะ เขาเรียกว่า กึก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 ดูมันจะหลวมๆแล้ว เปลี่ยนครับ ก็เปลี่ยนได้สบายใจนะครับ 380 บาทกับ100 กว่าบาท รับรองนะครับ ว่าปัญหาเรื่องเฟืองท้ายเห่าหอนเนี่ยจะ หายไปเลย นะครับ ลองดูนะฮะ ถ้า คำว่าหายของผมนี่หมายความว่า ถ้าในกรณีไม่มีตัวอื่นมาบวกเพิ่มนะฮะ เช่น ลูกปืนไม่เสีย ตัวในไม่เสีย ไม่คลอนนะครับ ลูกปืนตัวในไม่คลอน ลูกปืน 3-4 ตัวนี้ครับ มันอยู่ในน้ำมันตลอด มันจะไม่ค่อยเสียหรอกครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าของดูแลโดยการไม่น้ำมันไม่ขาดตกบกพร่องมาโดยตลอด ก็จะไม่ค่อยเสีย ใช้อันเก่าไปก่อนได้นะครับผม แล้วก็เฟืองท้ายพวกนี้ถ้าเกิดน้ำมันไม่ขาด มันโอกาสจะบิ่นจะหักก็ค่อนข้างจะยาก ถ้าลูกปืนไม่คลอนก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า น้ำมันไม่ขาด ลูกปืนไม่คลอน เฟืองท้ายก็บิ่นยากเหมือนกันครับ เพราะเท่าที่ถอดมาแทบจะไม่มีตัวไหนบิ่นนะฮะ นะครับ ก็ต้องบอกแบบนั้นเลยนะครับ ถ้าเราไปซื้อเฟืองท้ายมือ2การันตีว่าไม่หอนก็โอเคนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าพอใช้ใช้ไปแล้วมันจะหอนเมื่อไหร่ นะฮะ แต่ว่าถ้าให้ดีเลยนะครับ ถ้าไปเสียซื้อมือ2 400 กว่าบาท 500 กว่าบาทนะฮะ สู้เราซื้อตัวใหม่เลยฮะ แกนเฟืองท้ายเกรดโรงงาน 380 บาท แล้วก็ลูกปืนตัว100 กว่าบาท ใช้งานได้เลยนะครับ หายแน่นอนลองดูครับนะ ถ้ามีปัญหาอื่นมาพ่วงมานะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องลูกปืนข้างในแตก ไม่มีเฟืองท้ายบิ่นนะครับ เปลี่ยนแกนตัวนี้ตัวเดียวครับ ปัญหาของยอดฮิตของนูโว นะครับ ก็ 380 บาทนะฮะ ใช้งานได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่า ซื้อตามร้านไหนก็ได้ฮะ มีขายหมด พี่หมื่นไม่ได้ขายนะครับ แต่พี่หมื่นมาแนะนำว่า คือถูกแล้วดีแล้วใช้ได้ด้วยอ่ะ คือมันเจ๋งอ่ะ คือมัน happy อ่ะครับผม ลองดูนะครับ ขอบคุณครับ